ผ่าถ่ายคลิปเลยอะ
เออ
อ๋อเครื่องนวดมันแบบดูน่าถ่ายอ่ะ
เออ
ไปสามวันพูดมหาลัยอยู่เชียงใหม่เชียงราย
แม่สาย
นครสวรรค์แม่สายไม่ถ่ายอะไรเลยคือแวะปั๊มเยี่ยว
ไม่มาถ่ายเลย
นวดเสือกถ่าย เออดีเหมือนกันไม่รู้กล้องมือไว้ทำไม
เออแล้วใช้มือถือถ่ายด้วยนะ
เออเออขอแล้วง่ายๆอ่ะทางไหนก็ถ่ายแล้วไอ้เหี้ยมาเจอที่ปั๊มครับเป็นเครื่องนวด ไอ้เหี้ยแม่งเท่เหมือนกันนะเราไม่เคยนวดเลยพี่เคยปะผมไม่เคยเลยนะแต่ว่าสังเกตแบบว่าแม่งจะอยู่ตามปั๊มต่างจังหวัดใช่ไหมพี่
ไม่เคย ใช่
น่าจะใช่นะ
ก็เกือบทุกปั๊มนะเพราะว่ามันเหมือนพักรถได้อะ
คือพอมาพักรถแล้วก็แวะนวดปกติคือสำรวจจากภายในเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเหมือนลูก ลูกล้อ
ลูกล้อลูกล้อลูกล้อรถอ่ะ
เหรอจริงเหรอพี่
ใช่เล็กๆไงล้อแบบ
อ๋อเป็นล้อรถปกติใช่ไหมแล้วถ้าสมมติหยอดไปแล้วข้างในมันเป็นคนนั่งอยู่ <laughs> แล้ว แล้วมือมันกลมๆเหมือนเหมือนโดเรมอนนะ <laughs> ไม่ขอสิบบาทเนี่ยเท่าไหร่สิบบาทอะ
บาท
พี่ว่าเครื่องนวดเนี่ยเท่าไหร่
ก็ถูกกว่าที่ที่เราไปนะ
<laughs> เราติดแบรนด์ไง <laughs> สิบบาทปุ๊บมันจะเป็นยังไงลองดู
อ่ะลองดู
อันนี้ไม่เคยอยู่กันนะ
เอาเข้าล็อกไปยัง อ๋อเอาเริ่มมาเนี่ย
เออเออมาละมาละมาละ
ไอ้เครื่องนวดอ่ะ
ไอ้ขี้กูเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยสำหรับคน แบบง่ายๆสิบบาทนะ
อืม ได้ไหม
เออว่ะ
แล้วปั่นของมันไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน มันมันให้ความรู้สึกเหมือนเหมือนมีมือโดเรมอนมานวดหลัง <laughs> ใครอยากได้อารมณ์เหมือนโดเรมอนนวดหลังเนี่ยแนะนำเลยสิบบาทเอง มันน่าจะวิเคราะห์มันเลยไหม ว่าคนนวดอะนวดตรงจุดไหนของของหลังคนบ้าง
อืม มันเจ็บสัตว์ เฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลย
สั่นขนาดนี้ไม่มีอะไรเตือนภัยประเทศไทยหน่อยวะ
<laughs> สึนามิเหรอ แต่ได้อยู่นะ
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยเฮ้ย
แต่กูกูชอบตอนมันบีบน่องมากกว่า
เฮ้ยผมยังไม่โดนบีบน่องเลย
เหรอ
เออ
ไม่หนีบน่องเหรอ
เออหนีละหนีละ เฮ้ยเฮ้ยพี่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  เฮ้ยเฮ้ย อันนั้นเฮ้ยเยี่ยมนั่นไปว่าวะพี่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้แม่งร้องเอียดเลย <laughs> โอ้มันรัดเป็นงูเลยน่ะ
ไอสัตว์ พี่แกะดูมีงูเหลือมข้างในเหรอวะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
แบบ
ถ้าตอนมันหนีบสุดๆแล้วถ้าไฟดับขึ้นมาแล้วมึง
น่องแตก
ไอ้ยี่ล่องเขียวเลยนะแล้วกว่าจะเรียกตัวแทนมาแงะมึงคิดดูเด็ เฮ้ยคิดแม่งบีบแรงนะ
ยังบีบอยู่เลยเหรอ โอ้ยรัดกางเกงติ้วเลยอะ
ดูเด็
มันรัดเกงตึงเลยเนี่ย รัดเอาจริงเหมือนกันนะ
ดูเด็ดูรักกระเจี๊ยบตรงเลย
ดีนะสิบบาทเอง
เออสิบบาทเองพี่ เนี่ยเรียบเรียบง่ายๆคุณไม่เนี่ยคุณยังยืนถ่ายเลยคุณไม่นวดอ่ะคุณติดแบรนด์ไง คุณนวดปุ๊บต้องเป็นอะไรติดป้ายพริตตี้
ไม่ ตี้หรือว่าไอ้เมื่อกี้ไปไหนซายุริ
เมื่อกี้ถ้าไปเชียงใหม่ก็พอดีมีคนแนะนำตอนแรกพี่ลองไปกินในนี่อาหารร้านซายูริกูก็ search ซายูริ
แล้วไป
เลี้ยวเข้าไปปุ๊บโอ้โหไอสัตว์ อาหารญี่ปุ่นค้างปี
ก็เหมือนสิบบาทได้เอ็นหลังก็พอนะไม่ไม่ต้องหายเออ
เขาให้เอเลยนะพี่นะ ลองดูสิเฮ้ย พี่คิดดูสมมติถ้าคนนอนก็หยอดไปสักพันหนึ่งนะ
โอ้เช้าเลย
ใครเป็นเบาหวานอยู่ก็สะกิดเบาหวานขึ้นมาเลยนะ
มันบีบขึ้นบนเลยนะ
เออมันบีบแบบมันบีบขึ้นหัวเลยอะเบาหวานย้ายถิ่นเลยอะ โอ้โหเสร็จพอดีเลยแล้วเมื่อกี้ตอนมันขึ้นไปขืนมันไง โอ้พังเลยทั้งหมดสามนาทีที่ทำมา ไปพังมันขืนมาเมื่อกี้แล้วมันออกแบบมาแล้ว
ห้ามนั่งเฉยๆใช่ป่ะ
ห้ามนั่งเฉยๆอะไรนะ
ถ้านั่งเฉยๆมันเป็นไงวะหลังเป็นไง
ก็ดูเดี๋ยวผู้พันนิฟ นี่ นี่กูนั่งหลังตรงกับทหารเกณฑ์อีกแล้วดูดิ
ไอ้ยี่แม่งตรงเลยนะ
เขาออกแบบมาแล้วพี่
ห้ามนอนพักถ้านั้นถ้าลองเอนหัวไปแบบง่วงถ้าหลับถ้าหลับเลย
ไม่ได้อ่ะได้ ไอ้ลูกกิ้งเนี่ยมันติดอ่ะสมมติว่าอ่ะสุดๆเลยไม่ได้ลูกกิ้งติดคออีก
เหมือนเดิม
เอามาอ่ะอย่างเงี้ยได้พอได้อยู่ แต่คุณดูก้นกบนี่เสียนะ
ใช่มันมันยกสูงอะนะมันต้องลอยมา
เมื่อกี้เขาแบบพอเอนมาปุ๊บมันนอนได้เลยไงผมบอกแล้วว่าถ้าคนอยากนอนอ่ะ
เออ
หยอดไปเลยสามพันบาท
ไม่เปิดโรงแรมดีกว่าสี่ร้อยเอง
ไอ้เหี้ยแล้วหยอดไปพันหนึ่งคิดดูเดี๋ยวก็ต้องถามนะไอ้เหี้ยไม่เปิดโรงแรมวะอย่างเงี้ย
เวลานั่งนะสมมติ ง่วงๆมาเว้ยไม่มีเศษตังค์
อืม
ขอเอนหลังหน่อย
อืม
ว่ามันปุ๊บ ถ้าเผลอหลับไปนะมึงมึงดูถ้าเผลอหลับ
เล่น
มันดันไว้เลยอ่ะ
ใช่มันดันมันดัน
แม่งลอกมากแม่งดันไว้เลย
มันดันกระดูกคอไว้เลยพี่
อืม
เพิ่งเคยนวดเลยกินมานานแล้วใช่ไหมเพิ่งเคยนวดนะ
อะไรนะ ไม่เคยนวดอ่ะ
เพิ่งเคยนวดนะ
ปกติไม่ค่อยได้นวด
เออไม่ไม่ได้นวดจากที่ไหนเลย คุณไปติดแบรนด์ผมบอกเขาแล้วสิบบาทมันก็ได้อยู่เนี่ยต้องเป็นอะไรป้ายไฟอะไรบีว่า
เออ
อันเจลีน่าแนนซี่
ที่คุณพูดมานี่ตัวท็อปๆเลยนะ
แล้วพูดมาชื่อไม่มีเพี้ยนเลยนะ อักขระใช่หมด ดีดีดีแนะนำกันนะผมชอบไหนเนี่ยในวิดีโอเนี้ย
อืม อ่ะตรงไหนวะ
ไปห้าวันไม่ถ่ายคลิปเลย
ไม่ถ่ายเลย
เออแวะปั๊มเออนั่งถ่ายนวด
เซเว่น
ไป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  กูเกลียดตอนมันบีบอะ
น่องโคตรเจ็บเลย
ที่ลองแงะเนี่ยกูว่าตรงเนี้ยมีโดเรมอนนั่งอยู่ แล้วไอ้ตรงเนี้ยกูว่าเขาฝังงูเหลือมไว้วะ เดี๋ยวเขาใกล้นิสัยไม่ดี ชอบชอบล้อ
ทำไมวะ
ล้อ
ไปไปไปฮะ
ล้อ